สวัสดีครับผมทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้มาตลาดเอ่อตลาดอะไรฮะ
พระรามสอง
รามสองนะครับผม เอ่อเราจะทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่
ตูดมันพ้น
นะฮะก๋วยเตี๋ยวไก่ครูเอ่อสูตรครูแอล นะฮะพร้อมไหม พร้อมไหม อืม
ต้องหน้าไปอีกหน่อย
อ่า สูตรครูแอล
หน้าไปอีกเยอะ เยอะ
โอเคเราไปซื้อไก่กัน ตลาดนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะครับผม อยู่นี่จะสองปีแล้วยังไม่เคยมา เนาะอืมเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไร แต่ก็อยากได้ไก่แก่นะฮะอยากได้ไก่แก่อืม นะครับ ไปกันเลย อ่ะไปเดิน ตลาดกัน เบสิกตอนนี้มาถึงตรงไหนก็ต้อง อันนี้นะฮะ โอ้ ของเยอะ ของเยอะ ไปเลย เป็นตลาดใหญ่
นี่นะ นี่
ตะกร้ามาสิ
ดังทับทิม เราต้องไปซื้ออะ
ครู ครูครูเราไม่ใช่ว่าเล่นดนตรีร้องเพลงเก่งอย่างเดียวนะฮะ ทำกับข้าวยังเก่งด้วยนะครับ อืม เดี๋ยววันนี้ครูจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กิน นะจะซื้อผักก่อน เลือกก่อน มีบักลิ้นหมา เออ อันนี้ลาบอร่อยนะ อันนี้ของแม่ค้าป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วขายไง
ขีดละสิบบาท
เหรอ
มะนาวมะนาวมีอยู่เหรอ
ผมซื้อสองอัน อันนี้สำหรับว่า
มะนาวใบละยี่สามใบยี่
เดี๋ยวเอาไปเอาไปลาบ
มาด้วยกันนะ
ไม่กันครับ
ได้ได้ แต่อันนี้คิดอันนี้ช่างต่างหาก
ตั้งแยกอ่ะ ตั้งแยก
อ่าแล้วก็คิดตังค์จะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่
อ๋ออันนี้สี่สิบบาท
โอเค
อ๋อใส่ด้วยกันนี่แหละ
น่าใส่ด้วยกันเดี๋ยวมาให้
เอาใจด้วยกันนะ
ใส่ด้วยกันแหละ
อืม
จะเอาไปลาบเหรอ
ใช่ ชอบกินก็ออกขมๆลาบดิ
เฮ้ยเขาเขาเรียกว่าก้อยก้อย อ่าก้อย
ก้อยลาบกินได้หมดอ่ะ อืม
สี่สิบยี่สิบหกสิบ
นะ
ต้นหอมยี่สิบแปด
มะนาวสามลูกเท่าไหร่นะ
สามลูกยี่
สามลูกยี่สิบ
ตลาดใหญ่นะฮะตลาดใหญ่ ของขายเยอะเลย ตลาดใหญ่
เจ็ดร้อยสี่สิบรับก่อนแล้วเหรอ
โอ้ต้นกระเทียม โอ้ของขายเยอะเลย เออ ของซื้อของขายเยอะ ไก่ หมู โอ้หมูสามชั้นสวยมาก โอ้ หมูนี่ขายไง
โลร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อ โอ้เจ้าสวย สวยมาก โอ้ ซอยจุ ซอยจุ อืม เพื่อนบอกซอยจุเพื่อนบอก อ๋อ
ห้าน่องเหรอ
ไก่
โอ้ยน่อง
โอ้นี่จริงไก่ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่เท่าวันนั้นไหมที่เฮียกินอ่ะ
ใช่ใช่อย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย
หรือจะเอาข้อไก่ไปด้วย
เอาอันน้องไปละ
ห้าน่องไหม
หกคนไม่ฟรี
ไก่อันนี้ไปต้ม นะจะได้ฉีก
ใส่นี่เลย
อ่าฉีกมัน อ่าฉีกกิน ขาไก่ นะครับอืม
ทำอะไรไหมไก่เหนียว
สับไว้เลย
ไม่ต้องสับไม่ต้องสับ
ไม่ต้องสับ
อืมไม่ต้องสับเราไปต้มทั้งตัวแล้วก็มาฉีก นะฮะ อืม ดูของ โอ้ ของเยอะเลย นะ ตลาดนี่ใหญ่ เออ โอเคอ่ะ วันหน้ามาซื้อนี่ดีกว่าของ ฮะ
ของเยอะมากเลยอะที่เนี่ย
อืมใช่ อ่ะหาอะไร
ถั่วงอก
อ๋อนู่นนู่นนู่น เนี่ยไปแล้ว ตลาดใหญ่มาก อ่าเกิดถั่วงอก
เฮียเอาเส้นอะไร
ผมกินเส้นหมี่แล้ว
สีขาวเนี่ยเหรอ
อืม
มีได้เนาะ
ได้ได้ อันนี้มือสดมั้ง
มันเทียบที่บ้านก็มีไหมเหรอ
เออเอ้ยหนูเอาไปบ้าน
ไม่มีแล้วเอามาวันนั้นแล้ว
อ๋อ
เหลือน้อยแล้วมั้ง
อ่าเนี่ยนะ
อ่า อืม มาทางนี้ไม่มีผิดหวัง อืม แต่มันก็หาที่จอดรถแค่นั้นเอง นะ อืม อืม อ่าขนมจีน นี่ เครื่องทำขนมจีน ขนมเส้น อืม แล้วเขาก็ล้าง นี่ เดี๋ยวเราจะกลับไป ทำเลย นะฮะ อ่าทำก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวกลับไปทำเลยใช่ไหมครู อ๋อ สูตรนี้แบบว่าไร้เทียมทานใช่ไหม
อะไรเทียมทาน
สูตรไร้เทียมทานนะครับผม นะ
อะไรเทียมทาน
ถ้าเป็นกระบี่นี่ก็คือกระบี่ไร้เทียมทาน
กระบี่มือหนึ่ง
อ่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว ไก่นี่ก็คือ ไร้ ผู้ ท้าชิง
ผู้กิน
<laughs> ร้านผู้กินโหหยาบคายมากดูดูดูโอเคตามไปเลยดูว่าเราทำอะไรกันนะครับใส่อะไรบ้าง มั่วๆไปก็อร่อยเองแหละนะครับผมอืมสูตรมั่วฮะสูตรมั่ว มั่วที่ไหนอร่อยที่นั่นครับผมนะอย่าไปซีเรียสอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกผมบอกนะทำอาหารนะมันอยู่ที่เรานะการปรุงนะแล้วก็ความชอบของเรานะครับผมอ่ามีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะสำคัญที่สุดใส่ใจลงไปด้วยนะครับ อ่าเรามาดูเครื่องปรุงของเรานะครับก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะอย่างก๋วยเตี๋ยวไก่ก็แล้วแต่นะมีน่องไก่มีไก่แก่ นะมีขาไก่ถ้าใครจะมีเลือดไก่อะไรก็เครื่องในไก่ก็แล้วแต่นะครับ ไก่ทั้งหลายอ่า อันนี้ก็เครื่อง อ่า อย่าไปซีเรียสนะใครจะใส่อะไรก็เรื่องของใครนะฮะอันนี้ส่วนส่วนที่ ครูแอลเขาทำกินประจำซึ่งว่าว่าขึ้นชื่อว่าอร่อยนะฮะอ่าอันนี้เป็นอ่าเครื่องเทศ อ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ่า เครื่องเทศก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ใส่สองห่อใส่สองห่อมันหอมหอมเครื่องยานะฮะเครื่องยา นะครับอ่า ใครจะมีสูตรอะไรก็ไม่ไม่สำไม่เป็นไรนะฮะอ่าดูเป็นแนวทางเผื่อไปไปปรับไปอะไรตัวไหนที่เราไม่ได้ใส่เราใส่แล้วมันหอมหรืออร่อยทำไปนะครับเพื่อนๆอย่าไป ในถั่วลิสงนะน้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะฮะน้ำกระเทียมดอง นะครับตอนนี้เราไปต้ม ผักก็มะระอย่างที่ ทุกคนทำกันอยู่แล้วนะฮะ อ่า ต้มน้ำ อันนี้มะระนะฮะ อืม แล้วแต่เราเนาะเราจะทำมีสดมีเป็นชิ้นหั่นเป็นแผ่นๆ up to you นะ don't worry up to you ไม่ต้อง serious not serious นะ The vegetable ก็อย่างที่มีเนาะขึ้นช่ายผักชีอันนี้ ใบโหระพา นะครับ ถั่วแงะ นะฮะถั่วแงะนี่ก็ขาดไม่ได้ แล้วบางคนอยากจะใส่เอ่อเอ่อผักบุ้งหรือใครจะใส่คะน้าก็ up to you นะครับอย่าไป อืมอันไหนชอบอันไหนอะไรใส่ไป มีอะไรก็ใส่ใส่ไป นะครับชอบอะไรก็ใส่ เนาะอ่าสูตรของเราเองปรุงของเราเองเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอน้ำเดือดนะฮะรอน้ำเดือดก่อน แล้วเราจะต้มไก่ใส่เครื่องใส่อะไรเนาะเออเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่ามีพริกไทยดำด้วยนะพริกไทยนะ นะฮะเราเอาเครื่องเทศคั่วก่อนนะฮะพริกไทยดำเอ่ยพวกป่วยกั๊กเอ่ยเชยเอ่ยนะครับแล้วก็มีรากผักชีกับเอ่อรากขึ้นช่ายนะฮะแล้วก็ตามพริกไทยดำนะครับที่ตามแล้วก็มาคั่วนะ
โอ๊ย
แล้วก็ให้มันหอมใส่น้ำมันนิดนึง
ติดเข้าหน้าเต็มเลย
อืม ไงแต่พวกนี้ไม่ต้องคั่วหรอกเพราะมันเป็นเป็นของเอ่ออ่าของของของไม่ได้แห้งอืมคั่วให้มีกลิ่นหอมนะก่อนนะฮะอ่าได้กลิ่นไหมฮะเออคงไม่ได้กลิ่นแล้วครับผมอ่าพูดอะไรบ้าๆใช่ไหม <laughs> อย่าเครียดทำให้หาพูดให้เล่นชีวิตเราถ้าจะแข็งแรงมียาพิเศษอยู่สามอย่างนะอย่างแรกคือหัวเราะทุกวันอย่าอย่าเครียดนะครับสองกินน้ำให้เยอะๆนะฮะสามนอนหลับให้สบายนะสามอย่างนี้จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงเลยแล้วก็กินครบนะกินให้อร่อยนะครับสุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคั่วให้หอมก่อนอ่าอันนี้โอเคนะครับนะสีสันอย่างนี้ออกไม่นิดนิดไม่ไหม้นะไม่ใช่ไม่ไหม้นะนะกลิ่นหอมโอเคโอ้ใส่ว้าว good smell yeah very good smell you know okay yeah อืมอันนี้ที่เหลือเอ่อล้างก่อนนะฮะล้างมันหน่อยนะฮะล้างมันก่อนนะล้างมันหน่อยแล้วค่อยใส่นะครับเพราะเครื่องยามันไม่ล้างเครื่องยาจีนไปหน่อยผงนี้ไม่ต้องเอ่อแล้วก็ใส่กระเทียมด้วยนะครับผมกระเทียมเม็ดนะฮะกระเทียมเม็ดน้ำกระเทียมดองเราก็เตรียมไว้นะครับอ่าไอ้พวกหัวขึ้นช่ายหัวอะไรเนี่ยเออใส่ลงไปมันจะได้หอมนะใส่ลงไปมีอะไรใส่ก็ใส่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 ลงไปนะครับกระเทียมดองครับกระเทียมดองโอเค
นี่กะเอา
อ่ากะอ้าว
ตามใจชอบน้ำนิดนึง
นะกระเทียมดอง water น้ำกระเทียมดองนะครับโอเคเครื่องยาจีนนะตรงอ้อเกากี้โอยซัวเกากี้นะเนี่ยอืมใส่ใส่ให้หมดโอเคอ่า
ใส่ใส่ข้าว
อ่าน้ำตาลยังไม่ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวจะทำฮะ
ใช่ ต้องใส่
อ่าโอเค
เนาะ
เดี๋ยวให้ครูใส่ ใส่ไก่นะครับ อืม ใส่เลยอ้าวใส่เลยคือใส่เลยจ้ะ
ทั้งตัวแล้ว
อ่าทั้งตัวเลยจ้ะเดี๋ยวผมก็จะได้ฉีก น้ำพอเปล่า
ไม่เติม
น้ำหน่อยไหมไหม หลายคนกิน น้ำน้อย
หม้อเล็กด้วย
เออต้องเอาหม้อใหญ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไก่ขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีก ใช่ไหมเรายังไม่ปรุง เราให้ต้มไก่ก่อนนะครับ ใส่ให้หมดเลย ใส่เลยครับผมอ่าใส่ไปเลย อ่าปักลิ้นหมาของผมแล้วก็เอากลับ ได้ เฮ้ยใส่ถุงก่อนก็ได้วางไง บางคนก็เอาไปทอดก่อนนะฮะ อ่ามะมะระกับหัวไชเท้าอ่ะบางคนไปทอดก่อน อ่าก็แล้วแต่นะครับอืม อันนี้คือบอกเคล็ดลับให้ฟังเฉยๆ นะฮะอ่า
หม้อเลย
แต่หม้อเลยเอาฝามาปิดเลย นะทีนี้ก็รอให้เปื่อย ไอ้ไก่ไก่แก่เนี่ย จะพอดีแล้วก็มาฉีกนะฮะอ่าไม่ต้องรอให้เปื่อยแล้วมันไม่อร่อย
ฝาไปก่อนเนาะ
ถ้าโอเคปิดฝาไว้เลย นะเดี๋ยวเรารอ นะครับ อ่าเรามาทำ สี อ่าฮะสีเอาน้ำตาลปี๊บ นะครับ ใส่น้ำไปหน่อยนึงเพื่อให้มันละลาย ไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะ เยอะไป กลิ่นหอมกำลังมาแล้วนะฮะ กลิ่น เครื่องโพโล อืม แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะฮะคนให้มันสีออกเข้มกว่านี้นะครับ อ่า ซีอิ๊วดำเราก็ใส่เหมือนกันแต่ว่าเอาน้ำตาลช่วยทำให้สีมันน่ากินยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าดำแบบซีอิ๊วดำอย่างนั้น นะน้ำตาลมันช่วยช่วยเอาเอาให้มันออกไหม้ๆหน่อย นะครับแล้วก็กลิ่นจะหอมขึ้นนี่ เห็นไหมครับอ่ามันก็จะออกสีอย่างนี้นะฮะอ่าเอาครับพี เรากำลังใส่นี่ต้องระวังนะฮะมันจะพุ่งเราดูก่อนนะน้ำซุปมันเห็นว่ามันไม่มีสีนะฮะอ่าเดี๋ยวเราใส่ลงไปก็ดูนะครับแต่ต้องระวังนะครับผมเพราะว่ามันก็จะแบบชู่เห็นไหม อ่าเวลาสั่งใส่นี่ต้องระวังนะครับผมระวังให้มากๆอ่าอย่าใส่น้ำเย็นนะไม่ต้องใส่น้ำเย็นนะฮะ อ่า โอเค อืม เนี่ย นะดู อืม เปิดไฟล้างให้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 น้ำมันเยอะหน่อยจะได้ออกง่าย นะครับอ่า เห็นไหมสีสีมันก็จะน่ากินขึ้นเยอะนะฮะนี่ นะครับนี่ เดี๋ยวดูน้ำซุปนะเดี๋ยวดูน้ำซุปนะครับ อ่า เดี๋ยวใส่ไปอีกเสียดาย ยังมีอยู่ ถ้าคนที่ไม่ชอบใส่ซีอิ๊วดำ คิดว่าสีแค่นี้พอก็จบ อ่า ถ้าเพิ่มอีกหน่อยให้สีสันสวยกว่านี้ก็โอเค ไอ้ตกลงสูตรของครูแอลหรือสูตรผมกันแน่ ช่วยกันทำ นะฮะของใครมีอะไรดีก็บอกบอกกันแนะนำกันไป นะครับอืม นะ อันนี้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม น่ะสีเห็นไหมฮะ อ่าสีมันจะออกมาแบบเห็นไหมสีน้ำตาล นะครับอ่าแต่ถ้าเราไม่พอ เราจะเพิ่มซีอิ๊วดำก็ได้ นะครับแต่ตอนนี้เราจะปรุงนะให้ครูให้ครูแอลปรุงนะครับ ให้เจ้าของสูตรปรุงใส่อะไรบ้างฮะ
อันนี้มีซีอิ๊วดำสองช้อนค่ะ
อ่าซีอิ๊วดำนะครับ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวห้า
ซีอิ๊วขาว อ่าคือเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า มันมันต้องมาเติมน้ำอีกมันไม่พอเราค่อยไอ้นี่
ใช่ใช่
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วน้ำตาลแล้วอะไรอีก
แล้วก็เกลือ
เกลือเนาะ โอเคซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเกลือ นะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกทีนึงได้เหมือนกันเพราะว่าเอ่อมันต้องน้ำมันต้องแห้งเรื่อยๆไป นะฮะอ่า ทำกินต้องใจเย็นๆทำให้อร่อย อ่าบางคนจะใส่ใบเตยก็ได้นะครับให้มันหอม นะครับแต่ว่าใบเตยมันจะตัดพวกกลิ่นเครื่องยาออก นะอืม โอเคตอนนี้เราใส่อะไรอีกเพิ่มไหม
ใส่แค่นี้เลยค่ะ
อ่าแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมาตุ๋นต่อนะครับอันนี้ตุ๋นไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะกลิ่นนี่โอ้โหปากซอยได้กลิ่นเลย โอ้อยากให้ท่านผู้ชมมาได้แบบ โอ้นี่เห็นไหมสีสันมันสวยนะฮะ นะไม่ไม่ต้องดำเกินแต่ต้มไปนานๆก็จะดำอีกนะครับขาไก่ก็เริ่ม นะเริ่มเริ่มเปื่อยแล้วไก่ไก่แก่เราจะเอาขึ้นมาเอามาฉีกนะหนังมันหั่นนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง นะครับอ่ารออด เอะใจสักนิดหนึ่งก็ได้กินเลี้ยว อ่าขาไก่กับปีกเอ่อน่องไก่ นิ่มแล้วเราเอาออกเหลือแต่ไก่แก่ นะไก่แก่ยังไม่นิ่ม นะเราต้องคอยเช็คไม่ต้องรอให้นิ่มแต่เราสักสิบนาทีไก่แก่เดี๋ยวผมจะมาเอาออกมาหั่น ฉีกนะครับมะระกับ กับหัวไชเท้าก็ปล่อยมันแต่ว่ากลิ่นหอมมากเลย นะอืมไก่ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำไก่ฉีกกัน
น้ำให้
นะครับเออแต่โอ้ยหอมมากเลย เดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็ปรุงรสนะครับเติมน้ำก่อน
หม้อเลยนิดนึง
เดี๋ยวเราใส่ตักโมลงไป ตักโม คือชูรสนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้นี้เฮียชิมมันจืดๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จืดไปหน่อย
ใส่อะไรดีคะ
เอ่อก็ถ้าจะ ถ้าชอบแล้วแต่ว่าน้ำปลา
ข้าว หรือเกลือ
ปกติเนี่ยคุณเขาปรุงปรุงกันอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อ่า เราใส่เกลือดีกว่านะครับเพราะอะไรบนโต๊ะอ่าใส่เกลือใส่เกียร์ลงเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรสชาติถ้าจืดเนี่ยใครจะใส่น้ำปลาค่อยปรุง
พอไหมคะ พอไหม นี่ไม่ได้ใส่รสดีเลยนะ
อ่า อันนี้ไม่ต้องรสดีอย่างเดียวนี้หวาน อ่าน้ำตาลใส่นิดเดียวเองนะฮะอ่านี่คือหวานคือนะมีน้ำกระเทียมมีกระเทียมด้วยเนาะมันก็จะออกหวานนิดไม่ไม่ได้หวานแบบ เกินนะ
อืม
พอดีกลมกล่อมนะครับ
น้ำเราแค่นี้นะเราไม่เอาดำมาก
อ่า ใช่นี่ผมว่าอย่างนี้กำลังสีสวยนะ ถ้าจะดำปีนี่มันยังไง แล้วแต่คุณชอบนะฮะเพื่อนๆถ้าชอบดำกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำไปแค่นั้นเอง นะฮะเดี๋ยวเราจะฉีกไก่เราให้ไก่เย็นนิดนึงก่อนนะฮะตอนนี้ยัง ฉีกไม่ได้มันยังร้อนอยู่เอาฮะอ่า เพื่อนๆผมลืมไปเนาะว่าไอ้ตัวนี้ก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะฮะ เคล็ดลับคือใบหม่อนนะครับเออผมลืมบอกไปนะฮะลืมใส่ไม่ใช่อะไร ตอนนี้ก็ใส่ทันอยู่นะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไป นะมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากกับเนื้อเอ่อพวกไก่เป็ดเนี่ยใบหม่อนต้มเนี่ยอร่อยมาก นะฮะอืม นะครับมันกลมกล่อม นะครับติดไว้ อ่า เพราะว่า พอดีที่บ้าน บ้านมีอยู่ นะ อ่าเตาไฟ นะครับเดี๋ยวเราก็ฉีกไก่กันโอเคแล้วแล้วไก่ฉีกของเราเรียบร้อยนะครับผม นะเอ่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า ทุกอย่างพร้อม นะครับ ก็รอเด็กคุณกินนะครับผมนะแล้วก็ต้มน้ำก็ลวกก๋วยเตี๋ยวปกตินะฮะอ่า ของผมเส้นหมี่ น้ำนะครับอืม ไก่ฉีก ขาไก่ น่องแมว ไม่ชอบ ชอบ หัวไชเท้า ผักสด โอเค ถั่วงอก มะระ กระเจียวเอ้ยกระเทียมเจียว โอเค ข้าวคั่วเอ้ย <laughs> เอ้ยถั่วชอบ นะครับ อืม น้ำส้ม น้ำส้มนี่ พริกสวนนี่ดองเองนะ สองเดือนละ ประมาณสองเดือน นะ เดี๋ยวพริกป่น
ระเบิดฝุ่นกระจงกระจกอะไรเงี้ย
อืม
อะไรที่ทิ้งได้ก็เก็บทิ้งไปเนาะ
ใช่ก็เลยเททิ้งทั้งทั้ง
โอเค เดี๋ยวลุยเลย
ลิ้นชักเลย
นะครับเดี๋ยวลุย ลุย ชามเบลเลอร์เลย อืมหอม หอมเครื่องเทศผมชอบเส้นหมี่ อืม อืม ไก่ใบหม่อนแล้วมันกลมกล่อมมากนะ อืม อืม มาละ อืม อืม แล้วเพื่อนๆอยากจะอร่อยเหมือนผมนะครับลองไปทำดูนะฮะถ้ามีใบหม่อน ผมแนะนำใส่ใบหม่อนนะครับ เนี่ยใบหม่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมช่วยผมนะครับกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ ผม Chef Long ครับ ถ้าหิวข้าว นึกถึง Chef Long นะครับจะมีอาหาร หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะคิดไม่ออกนะครับ เอาให้เป็นแนวทาง นะฮะเอาให้เป็นแนวทาง ไม่ถือว่าสอนหรือเอ่ออันนี้คือแนะนำนะครับผม ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามตลอดนะครับสวัสดีครับขอกินก่อนเพราะว่ามันอร่อย นะฮะสวัสดีครับผมครับ